ยินดีต้อนรับเข้าสู่วินนี่ 94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่า หากคุณกับเขาได้อยู่กันตามลำพัง2ต่อ2มันจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้ นิดนึง หมายถึงว่าถ้าไปเที่ยวกันและไปพักค้างคืนอะไรอย่างนี้ นะคะ โชคชะตาวาสนาทำให้คุณและเขาได้มาเจอกัน ได้รู้จักกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเห็นไหมนะคะ ไอ้ยะ และเขาเป็นคนที่นิ่งๆช้าๆ ไม่ค่อยแสดงออกซึ่งความรู้สึก แต่มีความรักที่มั่นคงนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้มังกรกันพฤษภ นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเอง มีความลังเล มีความประหม่า แล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะคิดมาก หรือในอดีตเคยมีเรื่องไม่สมหวังมา แต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ บางครั้งก็ต้องวิ่งหนี วิ่งหนีทำไมอ่ะ ไม่อยากให้ใครเข้ามาในอาณาจักรของเขาวันเดอร์แลนด์อ่ะมาก เพราะเดี๋ยวมาฉกชิงหัวใจเขาไปอีก เข้าคอนเทนต์นะคะ ถ้าคุณกับเขาไปไหนกันตามลำพัง2ต่อ2ในเวลาค่ำคืนที่ต้องไปพักอ้างแรมเขาจะทำอะไรกับคุณ คุณนะคะ เป็นคนที่น่ารักสวยสดใสแล้วก็มีพลังงานที่ดีนะคะ เขารู้สึกถูกใจคุณมากๆอ่ะมันไม่ เป็นอย่างอื่นไปได้หรอกเห็นไหมก็คือคุณนะคะก็คือ The Empress เขาก็เป็น The Emperor ก็คือมีใจที่ตรงกันต่างคนต่างมองตากัน สุดท้ายคิดว่าตัวเขาเนี่ยนะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่า เขาอยากที่จะแสดงออกความรักกับคุณและที่ผ่านมาเขาอาจจะนิ่งใส่คุณใช่ไหมแต่ทีนี้อยู่ตามลำพังแล้วสิไม่ไหวแล้วรู้สึกพลังงานมันเชื่อมโยงถึงกันมากมันมีเซ็กแอปเพียลขึ้นมาค่อนข้างสูง เขาจะปฏิเสธใจตัวเขาอีกไม่ได้ถึงแม้เขาจะรู้ว่าถ้าบางครั้งเขาอาจจะทำอะไรล่วงเกินคุณแต่นั่นก็คือเป็นการแสดงออกซึ่งความรักซึ่งเขามั่นใจว่า เขาอยากที่จะแสดงออกแบบนั้นกับคุณมาเนิ่นนานแล้วมันไม่ใช่ว่าแค่เพียงครั้งนี้หรอกนะแต่ทีนี้ในเมื่อโอกาสมันอำนวยแล้วต่อให้คุณจะเอาดาบฟันหลังเขาหรือจะลงดาบใส่เขาเขาก็ยอมเพราะว่ายังไงซะเขาคิดว่าคุณก็คงจะไม่ปฏิเสธใจตัวคุณเองอย่างแน่นอนแหละแหมโตแล้วใช่ป่ะ ก็ทำอะไรล่ะ ก็ความสัมพันธ์ลึกซึ้งสิคะแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆเขาไม่ห้ามใจตัวเขาเขาห้ามไม่ได้ถ้าเขาห้ามเขาก็คงตายอยู่ตรงนั้นน่ะเพราะมันไม่ไหวแล้วไง มันรู้สึกมากถึงมากที่สุดนะ